ก็สวัสดีทุกคนเลยนะครับ ก็วันนี้นะครับผมก็จะมาทำคลิปตอบคำถาม Q&A นะครับที่ผมได้ถามในชุมชนนะครับ ก็วันนี้ก็ไหนๆก็คิดว่าไหนๆก็ Q&A แล้วก็เลยลองเปิดกล้องดูแล้วกันเนาะเปิดกล้องหน่อยไม่ได้เปิดกล้องดูนะครับก็อาจจะเขินๆแต่เพราะว่าคือผมไม่ได้ใช้เว็บแคมนะผมใช้เป็นโทรศัพท์นะครับเป็นเว็บแคมก็คือมันโหลดแอปแล้วก็โหลดโปรแกรมแล้วก็แบบเปิดกล้องในโทรศัพท์แล้วมันก็มาต่อในคอมนะครับประมาณนั้นก็โอเคมาเดี๋ยวเราก็มาเริ่มตอบคำถาม Q&A กันเลยดีกว่านะครับก็คำถามแรกเนี่ยมาจากน้องอะไรก็ไม่รู้นะครับเป็นว่าไม่อ่านชื่อแล้วกันเนาะโอเคโอ้โหดูน้องเขาถามมันต้อง6ข้ออ่ะได้กล้าถามก็กล้าตอบ6ข้อข้อแรกนะครับพี่มีแฟนหรือยังก็เอาจริงก็คือยังไม่มีแฟนตั้งแต่เกิดนะครับแล้วก็ข้อที่2นะครับพี่อายุเท่าไหร่ก็คือผมอายุ18นะครับแล้วก็ข้อที่3นะครับก็ทุกคนเนี่ยอาจจะสงสัยกันมากเลยว่าผมเนี่ยเป็นเพศอะไรกันแน่กับบอยนะครับอ่ะบอกบอยแล้วกันบอยนะครับก็คือเป็นผู้ชายนะครับส่วนผมเราเป็นอะไรอ้าวน้องก็บอกอ้าวถ้าพี่บอยเป็นผู้ชายพี่ก็ต้องเป็นผู้ชายสิจริงๆผมเป็นเกย์นะครับก็ถามว่าทำไมตั้งนานเนี่ยถึงไม่บอกกันเพราะว่าผมเนี่ยรอมาทำคลิป Q&A บอกทีเดียวเว้ยโอเคนะครับแล้วก็คำถามต่อไปนะครับผมอยู่จังหวัดอะไรผมอยู่จังหวัดสุรินทร์นะครับแล้วก็รู้จักพี่บีพี่ไวไหมรู้จักนะครับแล้วก็พี่รู้จักกับพี่ไข่ไงถ้าจำไม่ผิดเนี่ยคือน่าจะดูไลฟ์พี่ขวัญแล้วก็เข้ามาเล่นเกมน่าจะประมาณนะพี่ขวัญน่ะเป็นคนเอาไข่เข้ามาแล้วผมก็เล่นกับไข่แล้วก็รู้จักกันนั่นแหละนั่นแหละใช่นะคือผมก็จำไม่ได้แล้วไงโอเคนะก็คำถามคนต่อไปกันดีกว่านะเขาถามว่าปีหน้าเนี่ยพี่จะเล่นกีฬาสีหรือเปล่ากีฬาสีของ Minecraft เหรออันนี้ก็คือยังไม่รู้นะครับคิดว่าถ้าเขามาชวนถามว่าอยากไปเล่นไหมไม่หรอกขี้เกียจแล้วก็คำถามคนต่อไปนะเขาถามว่ารู้จักกับพี่บอยได้ไงอันเนี้ยผมจำได้ว่าผมรู้จักกับบอยได้ไงก็คือผมมาเปิดเซิร์ช Minecraft เว้ยแล้วทีเนี้ยเป็นแอดมินอยู่ที่นั่นแล้วบอยมันเข้าเซิร์ชผมมาแล้วมันก็เข้ามาขอของนะครับแล้วผมก็ด่ามันแล้วผมก็แบบจะแบนมันออกเซิร์ฟมันก็แบบมันเล่นเกรียนๆอ่ะนั่นแหละมันเข้ามาขอของมากวนตีผมอ่ะแล้วก็หลังจากนั้นคิดว่าน่าจะมีพี่แกมไปทำความรู้จักนะเพราะว่าตอนนั้นผมก็ไม่ค่อยชอบมันเท่าไหร่เพราะมันมาขอของนะครับคนบ้า <laughs> เล่นครั้งแรกขอของแล้วกวนตีนะเราก็เลยรู้จักกันมาจนทุกวันนี้นะครับก็ประมาณน่าจะ5ปี6ปีแล้วล่ะประมาณนั้นแล้วก็พี่บอยเป็นใครบอยก็เป็นบอยครับ แล้วก็ถามกันมาต่อนะครับโอ้โหถามกันมาเยอะจังเลยเนี่ยคนเดียวเนี่ยพี่คิดจะเล่น Minecraft mod ไหมเอาจริงก็ถามว่าอยากเล่นไหมจริงๆอยากเล่นนะแต่คือถึงเล่นไปอ่ะเราก็ไม่รู้ mod เนี่ยว่ามันทำอะไรได้นะครับและอีกอย่างคือไข่อ่ะช่วงนี้คือไข่ไม่ได้เล่นคอมเลยก็เลยไม่ได้เล่นด้วยกันนะครับนั่นแล้วก็ถามต่อไปอีกว่าพี่จะกลับมาเล่น Minecraft Lucky Block ต่อสู้กับ ABC อีกไหมทำแน่นอนครับถ้า monster ไอ้ mod เนี่ยหมดเมื่อไหร่นะครับแล้วก็คำถามต่อไปนะถามว่า Q&A คลิปแรกคลิปไหนครับก็ Q&A คลิปแรกเนี่ยจริงๆอ่ะผมทำไม่ได้แต่ว่าผมกดซ่อนคลิปไว้เพราะว่า <laughs> ไม่รู้ทำไมเอาเป็นว่าไม่ต้องดูแล้วกันเนาะแล้วก็ชอบไปทีมากขอบคุณมากครับ <laughs> แล้วก็คำถามต่อไปนะครับพี่คิดว่าจะมีโปรเจกต์อื่นนอกจาก Lucky Block ไหมครับก็เอาจริงก็พยายามจะทำลงนะก็คือแบบพวกหาปุ่ม dropper อะไรเงี้ยจริงเอาชีวิตรอดก็คือไม่ค่อยอยากทำคือเพราะว่าผมเล่นไม่ค่อยจบไงแล้วก็อย่าง One Block ก็คือยังเล่นไม่จบเลยที่ผมไม่เล่นเพราะว่าคือ ไม่รู้จะทำอะไรไงก็เลยไม่ได้เล่นต่อนะครับแล้วก็พี่ยืมตังค์ได้ไหม <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วก็คลิปที่พี่ทำตอนนี้ใครตัดครับหรือพี่ตัดเองก็คือผมเป็นคนตัดคลิปเองนะครับแล้วก็คำถามนี้นะครับซ้ำไป2คำถามนะครับงั้นผมตอบแค่คำถามเดียวแล้วกันเนาะพี่กับพี่บอยเป็นอะไรกันเหรอครับจริงๆผมกับบอยคือไม่ได้เป็นอะไรกันเลยที่เห็นในคลิปก็คือกวนตีกันเฉยๆนะครับปั่นคนดูเล่นนะครับ <laughs> ก็คือผมเป็นเพื่อนกันนะครับจริงๆอ่ะบอยอ่ะมีแฟนแล้วนะครับเป็นผู้หญิงแต่มันก็คบกันได้2ปีแล้วนะครับแล้วก็คำถามต่อไปนะครับถามมาว่าพี่ใช้สเปคคอมอะไรสเปคคอมที่ผมใช้ก็จะเป็น Ryzen Gen 2 2600 แล้วก็ RAM 16 กิกการ์ดจอ 1080 นะครับแล้วก็คำถามต่อไปนะครับพี่เปิดหน้าตอนเล่นได้ไหมเอาจริงๆอะเมื่อก่อนผมเปิดเหอะหน้าเล่นบ่อยมากนะแต่ว่าไม่เอาอะ <laughs> เขิน นี่เปิดหน้าทำ Q&A ยังเขินเลยเนี่ยไม่อยากเปิดเลยแต่ก็ไหนๆก็ทำ Q&A แล้วก็เปิดหน่อยละกันแล้วก็คำถามต่อไปนะครับพี่เล่น Minecraft มากี่ปีคิดว่าน่าจะ6ปีนะจำไม่ได้แล้วเหมือนกันคิดว่าน่าจะ 6-7 ปีได้แล้วคำถามต่อไปนะครับพี่ทีมน่าจะเล่น map Dropper สักทีครับก็เล่นไปแล้วนะครับลงวันนี้นะครับ <laughs> แล้วก็คำถามต่อไปนะครับพี่ถ่ายหน้าพี่บอยให้ดูหน่อยครับถ้าลงมันจะโกรธไหมอะไม่โกรธหรอมั้งงั้นลงก็ได้นี่หน้าบอยนะครับ <laughs> โคตรเผาเลย <laughs> มาครับอันนี้ก็เป็นคำถามสุดท้ายเนาะก็ถามมาว่าก่อนพี่จะมาสร้าง YouTube พี่อยากมีอนาคตอะไรเหรอคะก็ตอนเด็กๆนะผมคิดคือไม่อยากเป็นอะไรนอกจาก YouTube นะครับ อยากทำ YouTube นะครับอนาคตผมตอนเด็กที่ผมคิดก็เลยสร้างช่อง YouTube มานั่นเองเนาะก็สำหรับคลิป Q&A วันนี้นะครับก็คำถามก็หมดแล้วนะครับก็ถ้าถามว่าถ้าใครอยากถามอีกได้ไหมก็น่าจะไม่ทำคลิปอีกแล้วแหละนะคิดว่าก็ถ้าอยากถามอีกก็ลองเม้นมาดูนะครับเดี๋ยวก็ผมอาจจะไปตอบแล้วกันเนาะโอเคนะครับก็ไปเจอคลิปหน้านะครับผมไปแล้วบ๊ายบาย